ทุกคนใครก็ไม่รู้นะ น่ากลัวมากๆเลยนะ แล้วมาปุ๊บเนี่ย คือลมพัดแรงมากเลย ตอนนี้เนี่ยผมต้องหนีขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะ ตอนขึ้นมาก็รีบร้อนมาก ทำไฟฉายตกหมดเลยนะ กระเป๋าก็ไม่ได้เอาขึ้นมาทุกคน น่ากลัวมากทุกคน คือเสื้อเนี่ย เลือดเต็มเลยนะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ มืดเลยละแต่ว่าผมยังหาทางกลับมาได้นะ แล้วผมเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอต้นไม้ต้นนี้นะทุกคน คือผมเนี่ยกะว่าจะค้างแรมตรงนี้นะคืนเนี้ยก็เพราะว่ามันโล่งดีนะ ดูเนี่ยโล่งมากเลยนะตรงเนี้ย ผมก็เลยกะว่าจะมาทำอาหารกินแล้วนอนตรงนี้เลยนะคืนนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องแล้วไปหาฟืนเพื่อนำมาก่อไฟก่อนนะ ทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยผมก่อไฟติดแล้วนะ ก่อลำบากมากเลย ผมใช้เป็นไม้ขีดก่อนะ ผมเนี่ยไม่ได้นำไฟแช็กติดตัวมานะ แต่ว่ามีไม้ขีดที่เพื่อนเล็กเนี่ยให้เอาไว้ ก็เลยเอามาก่อก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำอาหารกินเลยนะ ก็มีหม่าม่าเหลืออยู่ห่อเดียวห่อสุดท้ายนะทุกคน ถ้าพรุ่งนี้ยังหาทางกลับไม่ได้นี่ก็ผมก็คงจะหมดหวังแล้วนะ เพราะว่าอาหารผมเนี่ยมันก็หมดแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยขอไปหาฟืนเพิ่มก่อนนะ อยู่คนเดียวนี่กลางป่าดึกๆนี่หลอนมากๆเลยทุกคน มีเสียงอะไรไม่รู้แปลกๆตลอดเวลาเลยนะ ก็นี่นะทุกคน ก็ผมเนี่ยทีแรกเนี่ยจะขึ้นไปหาญาติผมนะ ผมเนี่ยก็ต้องติดพวกนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่แล้วนะ เพราะต้องขึ้นเขาไกล ก็ผมเนี่ยจะต้มน้ำในนี้เลยนะ เป็นถ้วยเหล็กนะทุกคน โอ้ยร้อน อยู่ในป่านี่ลำบากมากเลยนะทุกคน ก็ผมเนี่ยไม่อยากจะใช้แบตไฟฉายให้มันเปลืองนะ ก็ผมเนี่ยจะขอปิดก่อน นี่นะทุกคน ต้มน้ำอย่างนี้เลยนะ ก็ผมเนี่ยไม่ได้ติดของมาเยอะนะ มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่มาม่าลงไปเลยนะ มีอยู่ห่อเดียวเป็นมาม่าเนี่ย ต้มยำกุ้ง มีห่อเดียว ห่อสุดท้าย ถ้าพรุ่งนี้หาทางกลับไม่ได้นี่ก็หมดหวังละ นี่ใส่ไปเลยนะ ก็ตามมีตามเกิดนะ ของมีแค่นี้ก็ใส่ไปแค่นี้แล้วไม่มีอะไร แต่ว่าโชคดีนะที่ผมนี่ยังติดหม้อนี่มา แล้วมีช้อนติดมาด้วยนะ นี่ทุกคน ผมว่าใกล้จะได้กินแล้วแหละ เพราะว่าดูเดือดแล้วนะ ก็ถุงขยะนี่ผมเผาทิ้งไปเลยนะ ผมคันมากเลย ยุงก็เยอะละ ผมเนี่ยแทบไม่ได้อาบน้ำมาเลยนะ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้สนใจอะไรละ ในหัวนี่มีแต่อยากจะกลับบ้านอย่างเดียวนะทุกคน ไฟแรงมาก ดูไฟโคตรแรงเลยนะทุกคน เดี๋ยวรอสักพักนะทุกคน ก็ผมว่าคงใกล้จะได้กินแล้วแหละ ก็นี่นะ น้ำที่ผมพกมาด้วยก็เหลือแค่นี้นะ ก็ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเจอห้วยมีน้ำเนี่ยก็จะตักใส่เพิ่มเข้าไป ก็ยังพอประทังชีวิตได้นิดหน่อยนะ <coughs> ควันเยอะมากๆ ทุกคนตอนนี้เนี่ย มาม่าเดือดแล้วนะ ผมว่าผมน่าจะได้กินแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยหาทางเอาออกก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยจะเขี่ยออกมานะ นี่ทุกคน ผมเนี่ยนำมาม่าออกมาแล้วนะ ร้อนมาก ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตั้งกล้องแล้วขอกินก่อนนะ แล้วผมเนี่ยก็ดูก่อนว่าผมจะนอนทางไหนดี ผมคิดว่าจะนอนแนวนี้นะ นี่ แล้วก็นี่ก็กองไฟอยู่ข้างๆ ไม่งั้นเนี่ยคงไม่ได้นอนนะคืนเนี้ย ถ้าไม่มีไฟเนี่ย เพราะยุงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องกินมาม่าก่อนนะ ดู น่ากินมากทุกคน อยู่ในป่าเนี่ยอะไรก็มีค่าทุกอย่างนะ ก็ผมเนี่ยเดี๋ยวขอตัวกินมาม่าก่อนนะทุกคน โห อร่อยมากๆทุกคน อยู่ในป่านะ ของทุกอย่างเนี่ยมีค่าหมดนะ เดี๋ยวผมรอมันเย็นนิดหนึ่งนะทุกคน เพราะตอนนี้มันร้อนมากๆ และน้ำเนี่ยก็มีแค่ครึ่งขวดนะ ไม่รู้ว่าจะพอผมกินหรือเปล่า เพราะตอนกลางวันเนี่ยร้อนมากๆนะทุกคน มีแต่ช้อนนี่ลำบากมากเลย ผมว่าคงต้องไปหาเหลาไผ่มาทำเป็นตะเกียบ อร่อยมาก ตอนนี้ก็หมดแล้วทุกคน นี่นะ ไม่เคยกินมาม่าอร่อยขนาดนี้เลย ปกติก็กินบ่อยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้มันจะอร่อยเป็นพิเศษนะทุกคน เป็นเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันนะ ต้องกินแค่วันละห่อนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่พอนะ ตอนนี้ผมยังไม่อิ่มเลย แต่ว่าเหลือห่อสุดท้ายแล้ว น้ำก็กินได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมหิวดึกๆเนี่ยจะไม่มีกิน แต่คงต้องหาฟืนมาเพิ่มนะ เพราะว่าดูว่าไฟเนี่ยดับแล้ว ใครก็ไม่รู้นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเลยขอปีนต้นไม้ก่อนนะ ทุกคน ใครก็ไม่รู้นะ น่ากลัวมากๆ เลยนะ แล้วมาปุ๊บเนี่ย คือลมพัดแรงมากเลย ตอนนี้เนี่ยผมต้องหนีขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะ ตอนขึ้นมาก็รีบร้อนมาก ทำไฟฉายตกหมดเลยนะ กระเป๋าก็ไม่ได้เอาขึ้นมาทุกคน น่ากลัวมากทุกคน ไป อย่ามายุ่งกับกู กูไม่รู้จักมึง มึงจะมายุ่งกับกูทำไม ไป อย่ามายุ่งกับกู ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมเจอใครก็ไม่รู้นะ น่ากลัวมากๆ เลย อยู่ดีก็มาเรียกให้ผมเนี่ยลงไปจากต้นไม้นะ ดีที่ผมเนี่ยไหวตัวทันแล้วหนีขึ้นต้นไม้มาได้นะ แต่ไม่ได้เอาของขึ้นมาเลยนะ ก็คือตอนมาเนี่ยขึ้นมานี่ตกใจมาก ทำไฟฉายตกลงไปข้างล่างเลยนะทุกคน ดูเหมือนมันแปลกๆ นะ เลือดเนี่ยเต็มเลยนะตรงเสื้อ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ตรงนี้มันก็เป็นในป่าลึกนะทุกคน ผมเนี่ยกลัวมากๆ เลยนะ ผมเห็นเดินมาแต่ไกลๆ เนี่ย ผมก็หนีขึ้นต้นไม้เลยนะ ผมไม่นึกว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เลยนะ คือผมกลัวมากๆ เลย ผมว่าคืนนี้ต้องนอนบนต้นไม้นะ นอนข้างล่างนี่ผมว่าคงจะไม่ปลอดภัยอีกแล้วนะ ผมใจสั่นเลยทุกคน แค่ต้องมานอนในป่าคนเดียว 3-4 วันนี้ก็ลำบากมากแล้วนะ แต่ว่าดันมาเจออะไรแปลกๆเนี่ย ผมไม่ไหวนะ แล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยออกตามมาหาผมหรือเปล่า เพราะผมเนี่ยอยู่ในป่ามาหลายวันก็พยายามดิ้นรนหาทางกลับบ้านเนี่ยยังไม่ได้เลยนะ แต่ว่าไอ้คนเมื่อกี้เนี่ย น่ากลัวมากๆเลย เป็นผีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเสื้อเนี่ย ผมดูมีแต่เลือดนะ แล้วก็มากวักมือเรียกผมให้ลงจากต้นไม้ แต่ผมเนี่ยไม่มีทางลงเด็ดขาดนะ คืนนี้ผมเนี่ยกะจะนอนบนต้นไม้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาเจอกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าผมคงจะนอนแล้วล่ะ เพราะผมเนี่ยอ่อนเพลียมากๆ แล้วก็เพิ่งกินของมา ของเนี่ยก็อยู่ตรงพื้นเลยนะ เหมือนมันจะเดินเหยียบไฟแบบ ผมเห็นว่าเหมือนขามันเนี่ยจะไม่ติดกับพื้นเลยนะทุกคน แปลกมากๆเลยนะ ก็คืนนี้เนี่ยผมเนี่ยขอตัวนอนก่อนนะ ก็ถ้ามีอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พวกพี่ๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะ